เรื่องเล่าวทั้งเบิดนี้ มันเกิดขึ้นในจังหวัดนครพนม บางสิ่งตาเฮามองบ่เห็น บ่แม่นว่ามันบ่มีอยู่จริงเด้
เมื่อนำมาปั้นเป็นองค์พระพุทธรูป ปั้นเป็นองค์พญานาค ในทางพุทธศาสนาก็เป็นของสมควรในการกราบไหว้บูชา
เพิ่นมาให้เรารับรู้เฉยๆว่าเพิ่นมา เพิ่นมาจริง
มหัศจรรย์มู ปฐมฤกษ์ สิบแปด สิงหาคมนี้ เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที